จะมาขอขึ้นเฝ้า
ใช่แล้วถูกต้อง
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไปให้
อ่ะ
อ่าอ่า
เขาเฝ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่าอ่าพระองค์หยุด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 เลย
อะไร
พระองค์จะทำเช่นนี้ไม่ได้
ก็สั่งให้ไปบอกไง
เออ
ไม่ได้พระเจ้าค่ะเขาทำกันมายังไงพระองค์ล้านเจ้าค่ะ
เฮ้ยนี่พระเอกในใจคุณนะ
งั้น
ในใจท่านในใจท่าน
พระเอกนีโน่สุดที่รักนะ
นี่แหละพระเจ้าค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่ดีพระองค์ทำ
ไม่ได้มันเป็นพระเอกอะ
น่ะทำนิดเดียว นิดเดียวพอ
อ่านิดเดียวก็ได้วะ
นิดเดียวนะ
นิดเดียวพอแล้วแต่มันจะเสียภาพพจน์
นิดเดียวพอ
ไหนทำไง
ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ติ๋งแหน่ มาบอกทิเบตราชาว่าสุมายาละมาขอขึ้นเฝ้า
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ้โอ้
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ๊ยตายแล้วเอายิ้มไม่จะแตก โอ๊ย
พอแล้วว่ะ
ฮะ
น่าเกลียด